สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขะโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พะหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสามารัฏฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจฉตินะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธวะ สัทธังวากะมติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตริง อปติวิชันโตพัมหมะโรกูปโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโตอิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายา ญาณีกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมารัฏฐายาอิเมเอกาทัสสานิสังสา <coughs> ปฏิกังขาอธิอโนทิโส พรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากะเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากะเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากะเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากะเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากะเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหากะเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหากะเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ <coughs> สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากะเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากะเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทิโยเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุติ อิเมหิ สัตตหากาเรหิ โอทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กาตเมหิ ทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายทิสายาสัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายทิสายาปานา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายภูปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพทักขิณายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาอเวลา ปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุราติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอนาริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุปาริมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพปุรติมายาทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปุรติมายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพเหติมายาทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตสัพเพอุปาริมายาทิสายวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหะกะเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวเจตวาอปีระนายาอุปคาตังวเจตวาอุ อนุปคาเตนะสันตาปังวเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเจตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติเมหิอัตตาหะคะเรหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพะพยาปาทะ ปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมหมาวิหารภาวนานิติตาสาธุ